สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดรหญิงอีกแล้วนะคะ กับครบเครื่องเรื่องครูต่างชาติค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เราก็ มีเทคนิคนะคะ เราได้รับคำถามมาค่ะ แล้วเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ School's policy นะคะ ถามว่า School policy คืออะไรแล้วจำเป็นสำหรับโรงเรียนที่มี teacher ชาวต่างชาติมากน้อยแค่ไหนนะคะ จริงๆแล้วนะคะ School policy เนี่ยก็คือ เหมือนกับเป็นกฎระเบียบของโรงเรียน แต่ว่าเราจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะทำเป็น ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เวลาที่ คุณครูเนี่ยมีการเขาเรียกว่าผิดระเบียบข้อไหนนะคะ เวลาเราจะคุยกันเนี่ย เราจะไม่แบบมานั่งเกรงใจกันหรือว่า เราไม่มาแบบโอ๊ยฉันไม่กล้าคุยอ่ะเรื่องเนี้ย แต่ว่าเขาผิดนะ แต่ว่าไปคุยกันลับหลัง อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นเทคนิคที่สามารถจัดการบริหาร teacher ชาวต่างชาติได้นะคะ happy ทั้งเขา happy ทั้งเรานะคะ ก็คือเรามี written policy ก็คือมีกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ที่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง ในนี้นะคะก็คือเป็นตัวอย่างที่เราเนี่ยทำวิจัยแล้วก็ทดลองมานะคะตลอดระยะเวลา 17 ปีเนี่ยคือใช้ได้ผลมากนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเรามี conflict เรามีความขัดแย้ง อย่างเช่นเนี่ยเรา teacher บางคนเนี่ยพฤติกรรมไม่ดีเลย พอพฤติกรรมไม่ดีเสร็จปุ๊บ เราก็เหมือนประมาณว่าไม่อยากจะเอาไว้แล้ว แต่ทีนี้ การจะเอาเขาออกยังไงให้แบบมันถูกต้องนะคะ แล้วก็ไม่ถูกฟ้องภายหลังนะคะ ก็คือเราจะไม่ เขาเรียกว่าเราจะไม่ ทำไปเรื่อยนะคะ เราจะต้องดู school policy เป็นหลักนะคะ แล้วก็ควบคู่ไปกับemployment contract คือสัญญาจ้างนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะพูดถึง รายละเอียดนะคะ ที่เป็นหัวข้อสำคัญสำคัญนะคะของschool policy นะคะ ในนี้นะคะเราจะพูดถึงแบ่งออกเป็นทั้งหมดที่สำคัญนะคะจากที่เราทำวิจัยมาแล้วนะคะ มันก็จะเห็นไหมคะ มันก็จะมีทั้งหมดเนี่ยคือ24 sections นะคะ เริ่มตั้งแต่ attendance นะคะ คือพูดง่ายๆว่า section 1ถึง3นะคะ เป็นเรื่องของ Section 1ถึง2นะคะ เป็นเรื่องของ attendance กับ absence นะคะ ก็คือการขาดสายตายลานะคะ ก็คือถ้าเขาขาดถ้าเขาสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมีถ้าเฉพาะเรื่องของ attendance อย่างเดียวเนี่ย คือเรื่องของการเข้างาน มันก็จะมีรายละเอียดนะคะ โรงเรียนไทยนะ เราจะคาดหวังว่า teacher เนี่ยจะเข้าใจเองว่าเข้ากี่โมงออกกี่โมง แต่ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราทำสัญญากับคนจากทางต่างประเทศนะคะ ก็จะมีในเรื่องของถ้าทำงานเกินเวลาก็จะมีเรื่องของ OT นะคะ คือค่าทำงานล่วงเวลา ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะมีการเขียนไว้ว่าระเบียบของเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ ระเบียบเนี่ยการเข้างานกี่โมงออกงานกี่โมง จะต้องอยู่ในส่วนของpolicy แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาสาย เราควรที่จะหักเงินนะคะ ทีนี้ทำไมถึงบอกว่าควรที่จะหักเงิน เพราะว่ามาตรการต่างๆที่จาก 17 ปีที่เราทดลองทำมาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่มีการที่ถ้าหักเงินแล้วไม่มี school policy ก็ไม่ได้ให้ผลดีนะคะ อันนี้ข้อที่ 1 ไม่ใช่ว่าหักได้เลยทันทีไม่ใช่ คุณต้องมี school policy ให้เขาตั้งแต่วันแรกก่อนที่เขาทำงานตั้งแต่ประถมนิเทศเนี่ยต้องมีให้เขาก่อนนะคะ ว่าอ่ะกติกาคือยกตัวอย่างเช่น A minimum deduction rate of one period will apply ก็คือเราจะต้องมีสูตรการคำนวณให้เขาดูเลยว่า ถ้าเงินเดือนเขาเท่านี้นะคะเราจะถ้าเขาสาย 10 นาทีเนาะเราจะคำนวณออกมาเลยค่ะว่าคิดเป็นคาบเนี่ยเขาจะต้องถูกหักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเขารับ School Policy นี้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเซ็น employment contract เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเราจะไม่มีข้ออ้างนะคะว่าเราจะไม่หักและเขาจะไม่ถูกหัก และเราจะไม่ทะเลาะกันนะคะเพราะนั้นเนี่ยตัว school policy เนี่ยสำคัญมากแล้วก็เป็นคัมภีร์ที่ช่วยให้ teacher นะคะให้ความเคารพโรงเรียนนะคะ เราอย่าคิดว่า โอ๊ย เดี๋ยวกฎระเบียบยุ่งยากเขาไม่อยากทำงานกับเราไม่เลยค่ะคนตะวันตกนะคะจะให้ความเคารพนะคะกับกฎระเบียบที่เป็น professional เป็นมืออาชีพ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะมองว่าอ่ะมันเป็นเรื่องยุ่งยาก แล้วการเขียน school policy นะคะเราสามารถที่จะทำได้โดยการที่ ไล่เรียงนะคะเหมือนของดรหญิงเนี่ยก็เนื่องจากว่าทำมา 17 ปีแล้วก็มีการทำวิจัยนะคะแล้วก็มีการเปรียบเทียบกันมาตลอดว่าถ้า policy อย่างนี้ใช้ออกไปแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำกับในหลายๆโรงเรียนเราก็จะพบว่ามันจะมี policy ที่เป็น average เป็นกลางที่ทำแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีกับเกือบทุกโรงเรียนแต่บางครั้งบางโรงเรียนก็อาจจะต้องมีเขาเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมนะคะกับบริบทของโรงเรียนค่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวนะคะเราก็จะมาฟัง teacher นะคะคุยกันบ้างว่าอ่ะถ้าโรงเรียนมี school policy กับไม่มี school policy นะคะความรู้สึกของเขานะคะในฐานะที่เขาจะต้องทำงานกับโรงเรียนเนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ Hello, good morning.
Morning.
Yes, so thank you for coming today. So I've got one question to ask you, to ask for your opinions. Yeah. So I would like you. I think that you are an experienced teacher, and then that you have seen, you have experienced many schools. Some schools they do have the like a written school policy, but some schools they don't. They have just a verbal policy. So, in your opinion, what do you think?
Well, I think a verbal policy is not really a policy because it can change at any time.
Mm-hmm.
And if an employee, a teacher, feels like things can change at any time, they don't have much confidence in the school and the employer.
Right. Right.
If things are written down for the teacher, they know exactly what is expected of them, what the school will do.
Mm-hmm.
They have more confidence in the school. If they have more confidence, they will do better.
Sure. And in terms of like Western teachers, in the West, when your employers got some kind of their policy, and how do you feel about it? You feel like it's too much, or you feel like it's good, it's good to for the company to have it.
I don't think it's about East and West. I'm sure there are lots of good Japanese, Chinese, and Indian companies that have written policies too.
Mm-hmm. I see.
I don't think it's about East and West. I think it's about just being well organized and being fair to your employees.
Ah,
And a written policy will help to do that.
yeah. Yeah. You think that the written policy can help to Reduce some kind of conflicts in the organization?
You might be scared and you might think if I put lots of rules down,
Mm-hmm.
people are going to argue with me and they are going to be upset.
Yeah. Mm-hmm.
I think this is the wrong way to look at things.
Uh-huh.
I think sometimes you can say too much, and yes, you can make your employees feel as though everything there's a rule for, there's a policy for, but protecting the integrity of the school and making sure employees and employers trust each other is important. And I think it will reduce conflict if you have written agreements for your staff.
Yes. Yes. Okay. That's lovely. Thank you so much.
All right, you're very welcome. Thank you.
Thank you.
Bye bye now.
Bye. ค่ะ เมื่อสักครู่ก็ได้ฟังไปแล้วนะคะว่าสำหรับ teacher ชาวต่างชาติแล้วเนี่ยSchool policy คือกฎระเบียบที่ถูกเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้ผู้ที่ทำงานด้วยเขารู้สึกว่าโรงเรียนนั้นน่ะเป็นองค์กรนั้นน่ะเป็นมืออาชีพนะคะไม่เกี่ยวกับเรื่องของตะวันออกหรือตะวันตกนะคะเมื่อกี้ดร.หญิงก็ถามว่าในมุมมองของคนตะวันตกเนี่ยเขามองแบบนี้หรือเปล่าแต่คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้ความเคารพกับการที่นายจ้างเนี่ยนะคะมีการแจกแจงชี้แจงแล้วก็มีรายละเอียดนะคะของนโยบายการทำงานของแต่ละที่นะคะแล้วก็มันก็จะสามารถที่จะเป็นวิธีการนะคะในการที่เราจะเดินตามกติกานั้นหากมี conflict อะไรเกิดขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมานั่งบอกว่าเกรงใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับในสังคมไทยเนี่ยเราก็จะทราบกันเลยค่ะว่าบางทีก็คือแบบคือถ้าแบบคือกฎเราอ่ะมันมีความยืดหยุ่นสูงนะคะซึ่งในขณะที่บางครั้งเนี่ยถ้าเรายืดหยุ่นสูงจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การบริหารจัดการเนี่ยเป็นไปได้ยากนะคะสำหรับคนที่มาจากหลากหลายวัฒนธรรมนะคะแล้วเราก็ต้องมาอยู่รวมกันค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ดร.หญิงก็จะต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านที่ติดตามนะคะก็จะได้ความรู้อะไรดีๆนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มาแลกเปลี่ยนกันค่ะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอย่าลืมนะคะก็อีเมลมาหาดร.หญิงนะคะที่ yingefl@gmail.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ในเซสชั่นหน้าค่ะสวัสดีค่ะ